วันนี้มาทอดไข่เจียว น้ำมันเยอะไหมแม่ หมดหมดเลยเนาะ นี่ครับนี่ก็ทอดไข่นะครับ แม่ทอดไข่ดาวไข่เจียวแม่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่ก็เริ่มเลยครับเดี๋ยวตอกไข่ก่อนนะครับ อืม
น้ำปลาใส่น้ำปลา
นี่คือมาตีไข่นะครับใส่เกลือหน่อยนะครับ แม่น้ำปลามีน้ำมาไหมน่ะ
น้ำปลาใส่ยังไงมา
มาลุ้นกันครับว่าได้ไหม อือหือ ยอดครับผม ไม่ต้องกลัวจะติดกระทะนะครับเพราะทอดไข่ในหม้อไม่มีการติดกระทะครับผม นี่ครับ อืมหอมชุยเลยครับ อืม หอมมาก สวัสดีครับเสร็จแล้วครับผม นี่ครับเดี๋ยวตักใส่จานนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ก็กำลังจะตำส้มตำต่อนะครับเอ้ยตำแตงครับนี่ครับ
หนูไม่ต้องใส่อะ
เอ้ยอย่าพูดดิแม่เออรถลง ยูทูบ เนี่ย เออ สาถ่ายตั้งแต่ต้นแล้วค่อยพูด ครับนี่ก็จะมากินข้าว กับไข่เจียวนะ
มือขั้นเทพหรือไงไข่เจียวอะ
ฮะ
ที่มือขั้นเทพหรือไงไข่เจียวอะ
อืมทอดไข่ในหม้อ ไม่มีการติดกระทะครับผม แม่กินข้าวนะ ก็กินส้มตำเดียว
เอาเลย
สวัสดีครับแฟนคลับ YouTube และ TikTok และ Facebook แฟนเพจทั้งหลาย มากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้นัดโท
ไม่ไม่ถ่ายภาพนิ่ง
นี่นัดโถไทยเลี้ยงครับ เน็ตเดี๋ยวมาดูกันครับผม
ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้า
นี่ครับ
ตำป่าจริงๆเลยตำในป่า
นะ จวกมั้ง จวกจวกไหมจวดไหม โอเค ลืมลืมโทษที อาจจะโมหัวมั่งอะไรมั่ง ลืมหยุด เป็นเทคนิคการถ่ายวีดีโอครับผมต้องเข้าใจกันบ้าง ไอ้ไก่เพื่อแล้วอะไร ไก่ มา นะ อืมเอา
เดี๋ยวฮึ
อะไรแล้ว ชม กินได้ยัง
อืม ขึ้นมาโซนอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย
จวดจวดมาจวดนะ
มันขึ้นอะไรเงี้ยนะ
กระลูกภาพอะมานะ
มันก็ไม่ขึ้นอย่างงี้แล้ว อาหารมื้อกลางวันของฉันก็จะมีประมาณนี้เลย
อ่ามาเด้อมาเด้อ มากินด้วยกันครับ
โอ้โหแมงวันมันมากันอะไรเยอะแยะวะ
รายวัดครับ อะไรทำกินนะ ช้อนช้อนเล็กไปไหนวะ ช้อนเออนะ
ไม่กินนะส้มตำ
อืมอร่อย เมื่อ ใส่มะนาว
เส้นหมี่พี่น้อง
อืม
<laughs>
ฮะ ไม่ใช่มันบังบังกล้องผม
นั่นแหละ เนี่ยไม่เอาตัวมัน
เออมันมันกล้องผมนะมันออก มาครับมาครับ ผัดหมี่ส้มตำไข่นะครับ เสร็จเรากินของหวานต่อ เนี่ยไข่มา
อืม
ต้มต้มตำถาดครับผม อืม ครับ มา ไม่เค็มไง
อืม
ผมใส่ครับตอนนั้นน้ำปลา
มันหายจริงหาไม่เจอ
เนี่ย
อืม
โอเคครับเดี๋ยว เย็นนี้ได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดต่อลง YouTube ให้ดูครับผม ขอบคุณครับ